สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่จินฮี by Korea คลิปนี้นำเสนอประเพณีไหว้บรรพบุรุษหรือผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นการมาไหว้เพื่อทำบุญร่วมกันในหมู่บ้านเรานะคะ ก็มาไหว้ตรงบริเวณนี้ที่เป็นสถานที่ได้ซื้อกันแล้วก็จัดกันสร้างกันขึ้นมานะคะ ในหนึ่งปีจะจัดกันหนึ่งครั้งนะคะ สมัยปู่ย่าตายายเมื่อเสียชีวิตนะคะ เขาก็จะฝังกันเป็นส่วนมากนะคะ แต่มายุคปัจจุบันนี้เริ่มมีที่ดินที่น้อยลงนะคะ แล้วก็มีราคาแพง เขาก็เลยสร้างเป็นบ้านนะคะ เพื่อบรรจุกระดูกของแต่ละครอบครัวไว้รวมกันค่ะ วันนี้ก็เลยมารวมตัวกันเพื่อที่จะมาไหว้บรรพบุรุษด้วยอาหารข้าวแล้วก็ผลไม้ทุกอย่างนะคะ เอามาไหว้แล้วก็เหล้าค่ะ เพื่อที่รำลึกถึงบรรพบุรุษค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจค่ะ